สวัสดีแฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุปประเด็นเกี่ยวกับเรื่องราวของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่น่าสนใจในรอบวันเหมือนอย่างเช่นเคยนะครับก่อนที่ไปข้อมูลกันแบบเต็มครับก็ฝากกันเหมือนเดิมครับเรื่องของ Facebook ช่อง YouTube ช่องสำรองช่องหนึ่งให้กดติดตามรับฟังกันนะครับมากันที่เรื่องแรกครับก็เป็นเรื่องของอันเดร โอนาน่าครับตามรายงานจากสื่อของแคเมรูนรายงานล่าสุดนะครับว่าตอนนี้นะครับมีความเป็นไปได้นะที่ทีมชาติแคเมรูนเนี่ยจะมีการเปลี่ยนใจดึงโอนาน่ากลับมาร่วมงานกันอีกครั้งนะครับหลังจากที่เสร็จศึกภารกิจฟุตบอลโลกในช่วงปีที่ผ่านมาที่กาตาร์เนี่ยนะครับทางโอนาน่าก็ได้มีการประกาศ retire นะฮะเหตุผลที่เราได้ทราบกันก็คือเจ้าตัวเนี่ยมีปัญหากับกุนซือทีมชาตินะครับมีการโต้เถียงกันแล้วก็ไม่ยอมเล่นตามแท็กติกที่โค้ชเนี่ยวางกันเอาไว้นะครับแต่ว่าตอนนี้สถานการณ์มันเปลี่ยนไปแล้วนะครับแล้วก็ทางซงซึ่งเป็นกุนซือของทีมชาติเนี่ยก็อาจจะมีการเปลี่ยนใจเรียกโอนาน่ากลับมาร่วมทัพทีมชาติอีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งทีเนี้ยถ้าเกิดโอนาน่ากลับไปเนี่ยนะครับทำให้โปรแกรมในช่วงศึกฟุตบอลแอฟริกาคัพออฟเนชั่นเนี่ยนะฮะมันก็จะเกิดขึ้นในช่วงมกราคมถูกไหมครับทีเนี้ยมันก็จะคาบเกี่ยวกับโปรแกรมของทางสโมสรด้วยทำให้โอนาน่าเนี่ยถ้าเกิดไปติดทีมชาติก็จะไม่ได้ลงเล่นให้กับทางสโมสรในเวลาเดียวกันนะครับมันจะคล้ายๆกับโมฮัมเหม็ดซาลาห์ที่จะต้องไปรับใช้ทีมชาติอียิปต์นั่นเองกรณีของ Liverpool เนี่ยจะคล้ายๆกับของแมนยูเลยระหว่างโมฮัมเหม็ดซาลาห์กับโอนาน่าเนี่ยจะคล้ายๆกันนะครับซึ่งโปรแกรมของทีมชาติแคเมรูนเนี่ยมีคิวลงเตะในศึกแอฟริกาคัพออฟเนชั่น 2023 รอบคัดเลือกจะมีโปรแกรมในวันที่ 12 นะครับเดือนหน้านี้เองนะฮะโดยที่ทางทีมชาติแคเมรูนเนี่ยก็ตอนนี้อยู่ในฐานะรองจ่าฝูงนะครับรองจ่าฝูงของกลุ่ม C นะแล้วก็มีแนวโน้มว่าจะผ่านเข้าสู่รอบสุดท้ายร่วมกับนามีเบียนะครับซึ่งเป็นทีมจ่าฝูงด้วยนะครับทีเนี้ยพอมันผ่านเข้าสู่รอบสุดท้ายเนี่ยมันก็จะมีโปรแกรมกันเกิดขึ้นตั้งแต่วันที่ 13 ของเดือนมกราคมจนถึงเดือนถัดไปนะฮะวันที่ 11 เลยนะครับแล้วก็แมนยูเนี่ยจะไม่มีอันเดร โอนาน่าในช่วงนั้นเนี่ยก็จะเป็นเกมพบกับสเปอร์เวสต์แฮมนะครับแล้วก็วูฟแฮมตันรวมไปถึงแอสตันวิลล่าด้วยนะครับซึ่งยังมีโปรแกรมบอลถ้วยนะถ้าเกิดแมนยูไปได้ไกลในบอลถ้วยเพิ่มเติมเนี่ยนะฮะหรือว่ารอบถัดไปเนี่ยก็อาจจะพลาดอีก2เกมนะครับรวมกันแล้วเนี่ยเป็น6เกมด้วยกันนะฮะที่แมนยูจะไม่มีโอนาน่าในช่วงต้นปีหน้านะครับนี่คือรายงานกันออกมานะฮะซึ่งเรื่องของการซื้อผู้รักษาประตูเนี่ยมันก็มีข่าวเชื่อมโยงนั่นแหละนี่เป็นสาเหตุที่แมนยูเนี่ยกำลังมีข่าวเชื่อมโยงเกี่ยวกับผู้รักษาประตูมือ2รายใหม่อาจจะเป็นการเตรียมความพร้อมเพื่อโอนาน่าเนี่ยไม่พร้อมใช้งานหรือเปล่านะครับผมต้องขอชี้แจงก่อนนะครับคือประเด็นเรื่องของการซื้อผู้รักษาประตูเนี่ยไม่ใช่ว่าผมเนี่ยไม่เห็นด้วยในการซื้อนะแต่ผมเนี่ยพยายามอธิบายว่าลำดับความสำคัญในการซื้อในช่วงซัมเมอร์เนี่ยแล้วก็ในตอนนี้แมนยูมีปัญหาเกี่ยวกับกองกลางตัวกลางนะครับซื้อไม่ซื้อก็แล้วแต่สโมสรซึ่งซื้อก็ดีนะครับแต่ ตอนนี้นะครับแมนยูควรซื้อกองกลางก่อนนะฮะก่อนตลาดใกล้ที่ปิดตัวลงหลังจากนั้นมันก็น่าจะมีเวลาอีกสักเล็กน้อยในการซื้อผู้รักษาประตูรายใหม่เข้ามานะครับย้ำนะครับว่าไม่ได้แบบมองว่าแมนยูไม่ควรซื้อผู้รักษาประตูรายใหม่ยังไงก็ได้แล้วแต่สโมสรซื้อเข้ามาก็ดีแต่ตอนนี้ลำดับความสำคัญมันควรที่จะเป็นกองกลางแล้วก็ผู้รักษาประตูไม่ใช่ผู้รักษาประตูแล้วก็กองกลางนี่คือส่วนตัวในมุมมองผมเท่านั้นนะฮะทุกคนก็น่าจะเข้าใจกันดีนะครับส่วนเรื่องราวต่อมาครับ MEN เนี่ยก็ได้มีการให้ข้อมูลกันออกมาครับในเชิงบทวิเคราะห์ว่าในช่วงท้ายๆของตลาดเนี่ยตลาดขาออกเนี่ยก็คงจะเป็นตลาดที่ร้อนแรงมากกว่าขาเข้านะแล้วก็อาจจะไม่ได้มีดีลแบบ big deal เกิดขึ้นหรอกนะครับเนื่องจากว่าเรื่องของงบประมาณอะไรต่างๆแมนยูก็มีเงินไม่มากนักนะฮะอาจจะเป็นดีลที่เราก็น่าจะทราบกันมาเป็นอย่างดีอยู่แล้วนะครับซึ่งดูเหมือนว่าไม่มีการทุ่มเม็ดเงินมหาศาลนะฮะในรายของกองกลางประมาณสัก30ล้านปอนด์อะไรประมาณนั้นนะครับผู้รักษาประตูอีกสักหนึ่งรายนะฮะราคาไม่เกิน10ล้านปอนด์นะครับซึ่งตามข้อมูลที่มีการระบุกันออกมาเนี่ยนะครับในรายของดีเนอร์สันเนี่ยนะฮะความต้องการชัดเจนอยู่แล้วนะครับในช่วงที่ผ่านมานะครับดีเนอร์สันเนี่ยมีความต้องการที่จะลงเล่นในทีมชุดแรกต้องการเป็นมือหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องของการย้ายทีมเนี่ยมันก็น่าจะเกิดขึ้นนะครับโดยที่มี Nottingham Forest นะครับที่ตอนนี้ถึงแม้ว่ากระแสข่าวจะลดน้อยลงไปแต่ว่าก็ยังมีข่าวอยู่นะครับแล้วก็ล่าสุดก็คือคริสตัลพาเลซนะครับที่สนใจยืมตัวแล้วก็มีออปชั่นซื้อขาดตามมานะฮะซึ่งมันมีโอกาสเป็นไปได้มากที่สุดสำหรับดีเนอร์สันที่จะย้ายออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับรายอื่นครับก็จะเป็นขาออกในรายของเบรนดอนวิลเลียมนะครับที่อาจจะโดนปล่อยตัวอีกครั้งหนึ่งนะครับในรูปแบบการยืมตัวหรือแบบถาวรนะฮะซึ่งมันมีโอกาสไปแบบถาวรเหมือนกันนะครับเรื่องดังกล่าวเทนฮากก็ได้มีการให้สัมภาษณ์หลังเกมที่พบกับสเปอร์ไปแล้วนะครับว่าทั้งวิลเลียมและก็ดอนนี่ที่ไม่มีรายชื่อเนี่ยบางทีเขาอาจจะมุ่งมั่นในเรื่องของการย้ายออกจากทีมนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นมีโอกาสย้ายทีมสูงนะครับแล้วก็เอริกปายี่นะครับที่ทุกคนลืมไปแล้วนะฮะก็มีโอกาสสูงอยู่แล้วนะครับไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งของทีมตั้งแต่ช่วง pre-season เป็นต้นมาเลยนะฮะเพราะฉะนั้นการย้ายทีมมันก็เกิดขึ้นแน่นอนแบบ 100% แต่ว่าจะไปอยู่ทีมไหนเท่านั้นเองนะครับส่วนเรื่องของขาเข้าเนี่ยนะครับอย่างที่ผมชี้แจงกันไปก็คือเราทราบกันมาเป็นอย่างดีอยู่แล้วนั่นก็คือผู้รักษาประตูรายใหม่สักหนึ่งรายก็คือเอาตายบาเยนเดียนะครับผู้รักษาประตูวัย25 ปีของเฟเนบาเช่ที่ราคาก็ไม่เกิน5ล้านปอนด์นะครับ 4-5 ล้านปอนด์เท่านั้นเองนะครับที่ดึงกันเข้ามาในตอนที่ดีโน่เนี่ยย้ายออกไปพอดีนะครับแล้วก็ในช่วงที่ทอมฮีตันมีอาการบาดเจ็บแล้วก็โอนาน่าเนี่ยก็เป็นมือหนึ่งอยู่แล้วนะครับแต่ก็เอามารวมกันกับคนที่อยู่ก็คือโอนาน่าบาเยนเดียแล้วก็ทอมฮีตันเป็น3ผู้รักษาประตูรายใหม่นั่นเองนะครับนอกเหนือจากนั้นนะครับก็เราจะได้เห็นกองกลางที่มีโอกาสเป็นไปได้มากที่สุดเหมือนกันนะครับที่จะเป็นขาเข้านะครับเนื่องจากว่าเมสันเมาส์ก็มีอาการบาดเจ็บไปแล้วนะฮะคอบบี้ไมนูนะครับที่มีอาการบาดเจ็บหนักนะครับเพราะฉะนั้นแมนยูก็ ซื้อกองกลางรายใหม่แน่นอนครับมีโอกาสเป็นไปได้สูงแต่ว่าจะเป็นใครระหว่างโซฟิอัน อัมราบัตกับไรอัน กราเฟนเบิร์กนะฮะที่กำลังมีข่าวร้อนแรงอยู่ในขณะนี้นะครับปัญหาของแมนยูในตำแหน่งพื้นที่แดนกลางเนี่ย MEN บอกว่ามันเห็นได้อย่างชัดเจนว่าปัญหาเกิดช่องว่างใหญ่มากๆในช่วง2เกมที่ผ่านมานะครับนั่นก็คือเกมพบกับวูฟแล้วก็ท็อตแนม ฮ็อทสเปอร์นะฮะซึ่งเทนฮากเนี่ยชัดเจนครับว่าต้องการเพิ่มความแข็งแกร่งในพื้นที่แดนกลางให้มันมีความแข็งแกร่งเพิ่มขึ้นกว่านี้ส่วนเรื่องของ list รายชื่อน่าจะลงเอยใครคนใดคนหนึ่งระหว่างไรอัน กราเฟนเบิร์กกับอัมราบัตนั่นเองนะครับต้องมารอดูกันว่าเทนฮากชอบใครแล้วก็จะมีการเลือกใครอย่างเป็นทางการหนึ่งเดียวเท่านั้นนะครับส่วนขาออกหนึ่งคนครับก็คือในรายของเฮนรี่แม็กไวร์นะครับซึ่งตอนนี้อาจจะไม่ใช่ขาออกของเฮนรี่แม็กไวร์ไปแล้วนะครับต้องบอกว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยยังมองได้ว่าเฮนรี่แม็กไวร์เนี่ยมีโอกาสย้ายทีมแต่ว่าตั้งแต่การย้ายของแม็กไวร์ไปเวสต์แฮมเนี่ยมันพังลงเนี่ยทำให้ความสนใจของเฮนรี่แม็กไวร์ที่สโมสรอื่นให้ความสนใจเนี่ยก็เริ่มเบาบางลงไปแล้วนะฮะทีมสนใจก็เริ่มไม่มีแล้วนะครับทำให้เรื่องของแฮร์รี่แม็กไกวร์จะอยู่กับทีมต่อไปมันก็เพิ่มขึ้นแบบเรื่อยๆนะครับและหลังจากนั้นเจ้าตัวก็ต้องสู้เพื่อเบียดตำแหน่งต่อไปนะครับถึงแม้ว่าเจ้าตัวเนี่ยก็มีความสุ่มเสี่ยงในเรื่องของการติดทัพทีมชาติอังกฤษก็ตามแต่ว่ามันไม่มีทางเลือกครับเพราะว่าทีมที่ให้ความสนใจเขาก็ไม่มีแล้วนะครับคือมันอาจจะมีแต่ว่ามันก็ลดน้อยลงไปไม่ใช่เวสต์แฮมและไม่ใช่สเปอร์ก่อนหน้านั้นและแล้วก็ไม่ใช่นิวคาสเซิลเช่นเดียวกันในตอนนี้นะครับซึ่งถ้าถามว่าในช่วงท้ายของตลาดเนี่ยมันยังพอมีการเปลี่ยนแปลงได้ไหมถึงแม้ว่าณตอนนี้แม็กไวร์มีโอกาสอยู่ต่อแต่ถ้าเกิดมีข้อเสนอเข้ามาในวันสุดท้ายของตลาดแมนยูก็พร้อมที่จะรับฟังเหมือนกันในเรื่องของข้อเสนอแต่ว่าต้องเป็นข้อเสนอที่ถูกใจทางฝั่งของแม็กไวร์เองด้วยทางฝั่งของทางสโมสรด้วยนะครับจริงๆเอาให้มันแบบถูกใจทางฝั่งนักเตะมากกว่าส่วนตัวเรื่องของเม็ดเงินค่าตัวเนี่ยแมนยูพร้อมรับฟังอยู่แล้วนะครับ 20-30 ล้านปอนด์แมนยูก็พร้อมที่จะรับฟังที่มันล่มก่อนหน้านั้นก็ส่วนหนึ่งก็เป็นเรื่องของค่าใช้จ่ายส่วนตัวของทางแม็กไวร์ด้วยส่วนหนึ่งนะครับอ่ะนี่คือเรื่องของตลาดขาออกแล้วก็ขาเข้าที่มีโอกาสเป็นไปได้มากที่สุดนะครับในมุมมองของ MEN นะฮะสื่อท้องถิ่นที่เอามาให้รับฟังกันส่วนเรื่องราวต่อมาครับเกี่ยวกับ6ปัจจัยที่ทำให้แมนยูเนี่ยออกสตาร์ทได้ย่ำแย่ในช่วงซีซั่นใหม่นะครับในมุมมองของอันเดรียนเดอแรมนะฮะซึ่งเป็นนักข่าวของ Talksport ครับเขาก็ได้มีการวิเคราะห์กันออกมานะครับว่าเทนฮากเนี่ยมีอีกหลายเรื่องนะครับที่เทนฮากเนี่ยทำไม่ได้นะครับก็คือมีปัญหาในเรื่องของการแก้ไขแล้วกันเทนฮากไม่สามารถพัฒนาจาดอนซานโชได้เลยนะครับแล้วก็เขาเนี่ยล้มเหลวอยู่ในการพัฒนาณตอนนี้นะครับส่วนในรายของแอนโทนีก็เช่นเดียวกันนะฮะรวมไปถึงการจัดการเกี่ยวกับเดวิด เด กานะครับที่ไม่ดีสักเท่าไหร่เกี่ยวกับสถานการณ์เรื่องของการจะอยู่ต่อหรือว่าจะย้ายไปนะฮะจัดการเกี่ยวกับเรื่องดังกล่าวไม่ดีแล้วก็จัดการเกี่ยวกับสถานการณ์ของแฮร์รี่แม็กไกวร์ไม่ดีเช่นเดียวกันในเรื่องของไม่ว่าจะเป็นอนาคตหรือว่า ตำแหน่งกัปตันทีมด้วยนะครับรวมไปถึงเอริก เทนฮากเนี่ยสร้างแผงกองกลางที่ทำให้คาเซเมโร่เนี่ยมีผลงานที่ไม่ดีแล้วก็รับบทบาทหนักจนเกินไปแล้วก็ในตอนนี้เขากำลังทำลายเมสันเมาส์ในพื้นที่แดนกลางมันดูเหมือนว่าเขาเนี่ยไม่มีไอเดียในการสร้างแผงกองกลางที่มีประสิทธิภาพในพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับดังนั้นเนี่ยเอริก เทนฮากโดนตั้งคำถามแล้วครับว่าเก่งจริงหรือเปล่านะฮะนี่คือมุมมองของกูรูท่านนี้นะครับมุมมองของเดวิด เบอร์บาตอฟกันบ้างนะครับแล้วก็เจมี่คาแรเกอร์นะฮะเบอร์บาตอฟเนี่ยเขาก็ได้มีการคอมเมนต์เกี่ยวกับพื้นที่แดนกลางของแมนยูในช่วงซีซั่นใหม่นะฮะที่ดูเหมือนว่าตอนนี้คาเซเมโร่เจอปัญหานะครับเบอร์บาตอฟมองว่าคาเซเมโร่เนี่ยจำเป็นที่จะต้องเล่นให้ได้ดีกว่ามาตรฐานที่เขาแสดงกันเอาไว้ในช่วงปีก่อนนะครับกับทางแมนยูซึ่งปีก่อนเนี่ยมาตรฐานสูงมากแต่ว่าในช่วง2เกมซีซั่นใหม่นี้คือตอนนี้ชัดเจนครับว่าผลงานภาพรวมเนี่ยมันก็ตกต่ำลงไปนะฮะและหากทีมยังไม่ตื่นตัวเนี่ยนะฮะในช่วงซีซั่นใหม่มันก็อาจจะเป็นซีซั่นที่ศูนย์เปล่าอีกครั้งของทางสโมสรก็ได้นะครับเบอร์บาตอฟจี้ไปอีกนะครับว่าแมนยูจำเป็นที่ต้องมีการเก็บแต้มให้ได้โดยเร็วที่สุดเท่าที่เป็นไปได้นะครับเพื่อเพิ่มความเชื่อมั่นแล้วก็ความมั่นใจนะฮะความมั่นใจในเรื่องของเกี่ยวกับว่าซีซั่นนี้จะเป็นซีซั่นที่เราเนี่ยประสบความสำเร็จได้นะครับทั้งทีมจำเป็นที่จะต้องปรับปรุงครับแล้วก็คุณเนี่ยสามารถจี้ไปได้เลยนะครับว่านักเตะคนไหนในทีมเล่นดีบ้างเล่นได้ไม่ดีบ้างนะครับในตอนนี้ในช่วง2เกมที่ผ่านมาทุกคนเนี่ยน่าจะรู้กันมาเป็นอย่างดีนะครับบอกได้ง่ายมากๆในตอนนี้นะครับรวมไปถึงคาเซเมโร่ครับที่คุณก็รู้ครับว่าเขาเนี่ยเป็นนักเตะที่ดีนะแล้วก็ถ้าเกิดคาเซเมโร่ยังงัดฟอร์มที่ดีออกมาไม่ได้เนี่ยนะครับทีมก็จะได้รับผลกระทบด้านลบอย่างแน่นอนนะครับขณะเดียวกันทางด้านเจมี่คาร์ราเกอร์นะครับก็มีการคอมเมนต์เรื่องนี้เหมือนกันว่าเราได้เห็นมาแล้วนะครับในเกมวันจันทร์แล้วก็เกม2เกมที่ผ่านมาแล้วกันนะครับว่าพื้นที่แดนกลางเนี่ยมันมีปัญหาอย่างชัดเจนครับแมนยูเนี่ยจัดการพื้นที่แดนกลางได้ไม่ดีเอาเสียเลยนะฮะการสนับสนุนคาเซเมโร่ในแดนกลางเนี่ยคือคำถามที่ดีที่สุดสำหรับผู้จัดการทีมซึ่งคาเซเมโร่เนี่ยได้รับการสนับสนุนมากพอหรือเปล่านะครับหากว่าไม่แล้วก็คุณเนี่ยจะแก้ปัญหาอย่างไรล่ะซึ่งถ้าเกิดคาเซเมโร่ได้รับการสนับสนุนมากพอพวกเขาเนี่ยก็อาจจะมีคุณภาพแดนกลางที่ดีเหมือนเดิมในช่วงซีซั่นก่อนนะครับและอีกหนึ่งจุดที่คาร์เรเกอร์ชี้ไปเนี่ยก็คือเรื่องอย่างแม็กโทมิเน่นะครับที่ไม่ได้ลงเล่นในตอนนี้นะครับแต่แม็กโทมิเน่เนี่ยเป็นนักเตะที่มีคุณภาพในมุมมองของคาร์เรเกอร์นะแล้วก็เป็นนักเตะอายุยังน้อยนะครับมีความกระหายในเรื่องของการพัฒนาแล้วก็มีความสามารถในการลงเล่นตำแหน่งเดียวกันได้หรือว่าคล้ายๆกันหรืออาจจะมาสนับสนุนคาเซเมโร่ก็ได้นะครับถ้าเกิดทางแมนยูไม่มีการเปลี่ยนแปลงหรือว่าปรับใช้แม็กโทมิเน่หรือตัวเลือกที่มีอยู่เนี่ยนะครับบางทีเนี่ยแมนยูก็ควรที่จะมีการมองหากองกลางรายใหม่อีกสักคนเสริมกันเข้ามานะครับนี่คือมุมมองของตำนานนักเตะของทาง Liverpool แล้วก็ของฝั่งแมนยูเรานะครับส่วนเรื่องของโซฟิยานอาราบัตเนี่ยทางโรมาโน่ชี้แจงนะครับว่าแมนยูจำเป็นที่จะต้องขายนักเตะเพิ่มอีกอย่างน้อย1รายนะครับตามหลังเฟสออกไป ซึ่งมันก็อาจจะทำให้สภาพเรื่องของการซื้อกองกลางรายใหม่เข้ามาเนี่ยง่ายขึ้นนะครับซึ่งถ้าเกิดแมนยูไม่ขายนักเตะออกไปจากทีมเนี่ยนะครับเราก็ได้เห็นแล้วนะครับว่าสาเหตุสำคัญที่ในดีลของอย่างเช่นอาราบัตที่มันช้าๆเนี่ยนะฮะส่วนหนึ่งก็คือแมนยูเนี่ยไม่ได้มีการเคลียร์สล็อตภายในทีมนะครับส่วนที่2ก็คือแมนยูก็ไม่ได้มีเรื่องของงบประมาณจากการขายเข้ามาไงมันก็เลยทำให้ดีลอาราบัตเนี่ยมันช้าไปนะฮะแล้วก็ความตั้งใจของแมนยูก็ยังคงเหมือนเดิมนะก็คือเคลียร์เกี่ยวกับสล็อตในทีมก่อนแล้วก็ไปมองหากองกลางที่มันเหมาะสมนั่นเองนะครับนอกเหนือจากนั้นครับทาง Gimme Sport ก็ได้มีการคอมเมนต์เกี่ยวกับตัวเลือกที่แมนยูสามารถไปดิวมาได้นะครับอย่างเช่นชูเอาปาลินยาก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งกองกลางที่ผลงานดีของทางฟูลแลมเหมือนกันนะเป็นมิดฟิลด์ตัวรับขนาดแท้นะครับสามารถออกบอลได้ด้วยนะครับออกบอลขึ้นหน้าได้ด้วยแล้วก็เกมรับเนี่ยถือว่าผลงานตอบโจทย์เป็นอย่างมากนะครับมีเรื่องของสถิติการเสียบโดนบอลเนี่ย147 ครั้งมากที่สุดในบรรดาแข้งในพรีเมียร์ลีกอังกฤษอีกด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นตำแหน่งที่คล้ายๆกับคาเซเมโร่นั่นแหละนะครับอายุก็เข้าวัย28แล้วนะฮะอาจจะใกล้ๆ30หน่อยแต่ว่ายังใช้งานได้อีกหลายปีเลยครับก็น่าสนใจเหมือนกันแต่ก็อยู่ที่ทางแมนยูเนี่ยจะไปซื้อปริญญาจริงๆหรือเปล่าเพราะว่าแมนยูก็ไม่ค่อยมีข่าวด้วยส่วนตำแหน่งศูนย์หน้านะครับคือตอนนี้นะครับเรามีศูนย์หน้าแบบระยะยาวแล้วก็คือราสมุสฮอยรุนแต่ว่าฮอยรุนเนี่ยยังไม่สามารถลงสนามได้ศูนย์หน้าที่มีอยู่ก็พึ่งพาอะไรไม่ได้นะครับแรดฟอร์ดมาซิยาวนะครับจอห์นซานโชฟอร์ไนก็ไม่ใช่แบบตัวจบนะฮะเพราะฉะนั้นแมนยูจำเป็นที่จะต้องมีศูนย์หน้าที่มีประสบการณ์นะครับในพรีเมียร์ลีกอังกฤษแล้วก็เป็นศูนย์หน้าระยะสั้นเข้ามาร่วมทีมซึ่งคำตอบที่น่าสนใจก็คือคอรัมวิลสันศูนย์หน้าของทางนิวคาสเซิลนะครับที่เป็นตัวจบสกอร์ที่ดีที่ยอดเยี่ยมนะครับถึงแม้ว่าจะเข้าวัย 31 ปีแล้วก็ตามนะครับซึ่งวิลสันเนี่ยเป็นตัวเลือกรองลงมาจากอีซักนะฮะหลังจากที่ผ่านไป 2 เกมแล้วนะครับเจ้าตัวก็เป็นตัวสำรองและถ้าเกิดแมนยูสนใจจริงก็อาจจะต้องมีการลองดูหน่อยนะในเรื่องการเข้าไปติดต่อน่าจะติดต่อได้แล้วก็ทำให้ดีลนี้เกิดขึ้นได้นะครับมันก็เป็นบทวิเคราะห์นะที่ออกมาที่น่าสนใจนะฮะเกี่ยวกับตัวเลือกเพิ่มเติมนะส่วนเลกีฟนะครับสื่อของฝั่งฝรั่งเศสครับมีการรายงานออกมานะครับว่าตอนนี้นะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยใกล้ที่จะมีการปิดดีลคว้าตัวชองแคร์โตเดโบนะครับแนวรับของนีสเข้ามาร่วมทีมได้แล้วนะครับอยู่ที่ราคา34 ล้านปอนด์นะครับถึงแม้ว่าทางแฮร์รี่แม็กไกวร์เนี่ยยังอยู่กับทีมต่อไปก็ตามแต่ว่าแมนยูเนี่ยก็สามารถหาเรื่องของงบประมาณอะไรต่างๆเนี่ยมาจ่ายเกี่ยวกับค่าตัวของโตดิโบได้แล้วก็เตรียมปิดดีลเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็เข้าใกล้แล้วกันเข้าใกล้ในเรื่องของการคว้าตัวโตดิโบเสริมกองหลังตัวกลางรายใหม่นั่นเองนะฮะก็เป็นกระแสข่าวจากฝั่งของฝั่งฝรั่งเศสนะฮะเป็นสื่อเจ้าดังของฝั่งฝรั่งเศสนั่นแหละนะฮะที่รายงานกันออกมานะครับโอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับนี่คือเรื่องราวของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่น่าสนใจครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ